Spike planted.
ผมเชื่อว่าทีมเราทำได้ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่ พี่เชื่อมันเสมอมา โอ้ โอ้ปิดทำนวนนั้นทำไม Why
โอ้โห
โอ้โห
ดงเขียว
เฮีย main Cypher Cypher main ไอ้สัส
จูบปากกัน
Cypher main นี่
วายโอดิน
Suppress it. Two suppressed.
อุ้ยอุ้ย รอพี่รอ
One enemy remaining.
เฮ้ยเฮ้ย อีกตัวอีกตัวพี่อีกตัว
Flashbang.
วิ่งเลยพี่ส่งความเจริญเลย
Last player standing.
You will not kill my ally.
One enemy remaining. 30 seconds left. Spike down, C.
It's you and me.
ตายโหงแล้วเหี้ยลูกซอง
อุ้ย ตายโหง ตายโหง
ตายโหง
ตายโหง
Flash. Flashbang.
One enemy remaining.
จังหวะนี้แหละพี่
A quick reboot.
นี่แหละ
I'll be fine.
เราชนะพี่เก็บปืนให้หน่อยได้ไหมพี่สง ไปกินปืนนั้นอ่ะ
ได้ได้
One enemy remaining.
มาพี่สง
Here.
ข้างบนข้างบนข้างบน
อัพดาวไปเลยพี่
มันโดดลงมาแล้ว
อุ้ยอยู่สองขวา มันอยู่ขวา
เชื่อป่ะมันวับ
ใช่พี่รออยู่
มันอยู่ซ้ายมือพี่
ใช่
พอมันวับปุ๊บพี่ฟิกยิงแล้ว
ไม่หรอก
ขวา มันอยู่ขวามือพี่ พี่ไปเจอ
ต้ม
Aw,
พี่มัน